ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปของพวกเราด้วยนะครับ แปลงอะไหล่ ห้าร้อย ซีรีส์รุ่นใหม่ Generation สี่ ปี สองพันยี่สิบสอง ใส่รุ่นเก่า Generation สาม ต้องเปลี่ยนอะไรมั่ง ใช้งบเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อยู่กับชาติ Channel นะครับ วันนี้มีเรื่องจะพูดคุยกันนะครับสำหรับ Honda ตระกูล ห้าร้อย ซีรีส์ตัวใหม่นะครับ ใน Generation สี่ ปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ หลังจากการปรับเปลี่ยนสเปค เปลี่ยนออปชันในตัวนี้นะครับ Generation สี่ ก็ถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่กำลังอยากได้รถจะมี สาม ตัวนะครับ เป็น หนึ่ง ก็คือ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือ ซี บี ห้าร้อย เอฟ แล้วก็ตัว Touring ยอดฮิตของบ้านเราเลยนะครับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของ ห้าร้อย ซีรีส์ใน Generation สี่ นี้ มีการเปลี่ยนแปลงชุดหน้าใหม่ทั้งชุดเลยนะครับ ทำให้คนที่ใช้ ซี บี ห้าร้อย ซีรีส์ก่อนหน้านี้ใน Generation สาม ถึงกับอิจฉากันเลยนะครับ ว่าทาง Honda จัดเต็มมาเลยนะครับในชุดหน้าไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพนะครับดิสเบรกหน้าคู่นะครับ แล้วก็ pot caliper เบรกที่เป็นแบบ สี่ pot นะครับ สอง ตัวเลยทำให้มีคำถามจากเพื่อนๆว่าซีรีส์ ห้าร้อย ก่อนหน้านี้ใน Generation สาม เนี่ยสามารถที่จะอัพอะไหล่ได้เหมือนตัว สองพันยี่สิบสอง Generation สี่ ต้องใช้งบเท่าไหร่ แล้วต้องเปลี่ยนอะไรมั่ง เดี๋ยวเรามาไล่กันเป็นข้อๆเลยนะครับ หนึ่ง โช้คอัพหน้าจะต้องเปลี่ยนแล้วครับ เพราะตัวใหม่เป็นแบบ upside down นะครับ หรือเราเรียกว่าโช้คหัวกลับจะมีกระบอกของตัวโช้คที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็จะ support เรื่องแรงกระแทกต่างๆได้ดีขึ้น กว่าโช้ครูปแบบเดิมที่เป็น telescopic นะครับ ในรูปแบบในโช้คตัวเก่า Gen สาม นะครับ เมื่อเราเปลี่ยนโช้คอัพหน้าแล้ว ซึ่งกระบอกโช้คมันโตสิ่งที่ตามมาก็คือ แผงคอครับ แผงคอบนแผงคอล่าง จะใส่ของเดิมไม่ได้ครับ เราก็ต้องอัพแผงคอใหม่ แล้วสิ่งที่เปลี่ยนต่อมาก็คือ ชุดล้อหน้านะครับ เพราะว่า ล้อหน้าตัวใหม่เป็นระบบดิสเบรกสองใบดิสแล้วนะครับ ซึ่งมีแผ่นดิส สองฝั่ง แล้วก็ มี radial mount เป็นแบบคาลิปเปอร์สี่ pot สองตัวนะครับซ้ายขวา ตัวเก่าก็จะเป็นระบบเบรกที่มีฝั่งเดียวนะครับ จุดยึดของใบดิสเบรกก็เปลี่ยนไปนะครับจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนล้อหน้าใหม่ทั้งล้อเลยนะครับอีกจุดหนึ่งซึ่งสำคัญนะครับเมื่อเราใช้ดิสเบรกแบบสี่ pot ซ้ายขวาสองฝั่งเราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนปั๊มเบรกบนด้วยนะครับ เพราะว่าปั๊มเบรกเดิมกำลังไม่พอที่จะใช้งานกับ คาลิปเปอร์แบบสี่ pot หรือสี่ลูกสูบนะครับ ซ้ายขวาสองตัวได้ก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนปั๊มเบรกบนด้วยนะครับ บังโคลนรถก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆจะต้องเปลี่ยนนะครับเพราะจุดยึด อาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับส่วนเรื่องของ เอ บี เอส นะครับ ตัวโมดูลหรือกล่องควบคุมแรงดันของ เอ บี เอส ก็จะต้องเปลี่ยนด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าถูกออกแบบมาให้ควบคุมปั๊มเบรกทั้งสองตัวซ้ายขวานะครับซึ่งจะไม่เหมือนระบบเดิมที่ควบคุมแค่ปั๊มเบรกตัวเดียวนะครับเราต้องเปลี่ยนกล่องควบคุมระบบแรงดันของ เอ บี เอส นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับส่วนในฝั่งของ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ นะครับมันจะไม่เหมือนกับตัวอื่นนะครับตัวแฮนด์จับโช้คนะครับในตัวใหม่กระบอกโช้คมันโตขึ้นแฮนด์เดิมก็ไม่สามารถจับโช้คที่กระบอกโตขึ้นได้เพื่อนๆคนไหนใช้ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ก็จะต้องจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแฮนด์เพิ่มอีกหนึ่งรายการนะครับเรียกได้ว่าใครจะเปลี่ยนอะไหล่ตัว Gen สี่ นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับมาใส่ Gen สาม นะครับเปลี่ยนหลายชิ้นเลยทีเดียวนะครับมีล้อ ใบดิส pot คาลิปเปอร์เบรกซ้ายขวาสองตัวล่างนะครับโช้คอัพแผงคอบนแผงคอล่างนะครับปั๊มเบรกบนด้วยนะครับแล้วก็ชุดโมดูลกล่องคุมแรงดันของ เอ บี เอส นะครับต้องเปลี่ยนใหม่เพื่อความปลอดภัยนะครับที่จะแตกต่างจากรุ่น F กับ X นะครับก็จะมีตัว ห้าร้อย อาร์ ที่จะต้องเปลี่ยน แฮนด์ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นแฮนด์แบบจับโช้คนะครับ กระบอกโช้คโตขึ้นก็จะต้องเปลี่ยนแฮนด์ใหม่ทั้งคู่นะครับเดี๋ยวผมมีราคาคร่าวๆจากทาง Honda นะครับประมาณเท่าไหร่มั่งนะครับเป็นรายการเดี๋ยวผมจะ list มาให้ดูนะครับ ราคาที่จะบอกก็เป็นแค่ราคาอะไหล่นะครับระบุเป็นราคาอะไหล่โดยที่ทางศูนย์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง โดยไม่แจ้ง ล่วงหน้าให้เราทราบก็ได้นะครับแต่นี่ก็เป็นราคาคร่าวๆนะครับ หนึ่งก็คือล้อหน้านะครับ ซึ่งล้อหน้าเนี่ยจะใช้ได้ทั้ง ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ซี บี ห้าร้อย เอฟ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ใช้ได้ทั้งสามรุ่นนะครับล้อหน้ามีราคา อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสิบห้า บาทนะครับ จานเบรกหน้านะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาท คูณสองนะครับเท่ากับ สามพันห้าสิบ บาท รายการที่สามคาลิปเปอร์เบรกหน้านะครับ ราคา หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท คูณสองตัวนะครับ เพราะต้องใช้สองตัว คาลิปเปอร์เบรกปั๊มเบรกครับ ตัวที่สี่ เมื่อเราเปลี่ยนปั๊มแล้วเราก็ต้อง ซื้อผ้าเบรกอีกนะครับผ้าเบรกหน้า ราคาชุดละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ คูณสองเข้าไปนะครับ สองปั๊ม ราคา สามพันหกร้อย บาทนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ แค่ราคาเบรกล้อหน้า จานดิส ก็หลายตังค์แล้วนะ อ่ะรายการที่ห้านะครับปั๊มเบรกบน ราคา หนึ่งพันสองร้อยสิบ บาทนะครับ ปั๊มบน ซึ่งจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ มาถึงโมดูล เอ บี เอส หรือกล่องควบคุม เอ บี เอส เบรกหน้านะครับ ราคาเอาเรื่องอยู่นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับ โอ้โห ตัวโมดูล เอ บี เอส นะครับ รายการต่อมา แผงคอบนแผงคอล่างนะครับ ซึ่ง กระบอกโช้คใหญ่ขึ้น แผงคอบนแผงคอล่าง ก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ ราคาแผงคอบน เจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะครับ ราคาแผงคอล่าง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แล้วมาถึงพระเอกของเรานะครับ โช้คหัวกลับโอ้ราคาเท่าไหร่เนาะต้นละ หกพันเก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ คูณสองเข้าไปต้องใช้สองต้น สองต้นก็เท่ากับ หนึ่งหมื่นสามพัน เก้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับสำหรับโช้คหัวกลับนะครับ ชุดหนึ่งนะครับ ในตระกูล ห้าร้อย ซีรีส์นะครับของ Honda นะครับ ส่วนแฮนด์จับโช้คใน ตัว ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวเดียวที่จะต้องเปลี่ยน แฮนด์จับโช้คนะครับ เพราะว่ากระบอกโช้ค ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็จะต้องเปลี่ยนแฮนด์ด้วยนะครับ แฮนด์มันจะมีสองชิ้นนะครับ สองฝั่งซ้ายขวานะครับ ราคาอยู่ที่ฝั่งละ หกร้อยสี่สิบ บาทนะครับสำหรับแฮนด์ ซ้ายขวารวมกันเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทสำหรับแฮนด์ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ รูปภาพจากเซลชานะครับบิ๊กวิงนครสวรรค์นะครับ และข้อมูลจาก Honda นะครับ เพื่อนๆลองคำนวณดูนะครับ ว่าราคารวมๆกันแล้ว พอจะคุ้มไหมครับ หรือว่าจะขายคันเก่าแล้วไปออกคันใหม่จะดีกว่านะครับ เพราะผมมารวมๆแล้วมันก็ตก สามสี่ หมื่นเลยนะ นี่แค่ค่าอะไหล่นะ ยังไม่รวมค่าค่าติดตั้ง ค่าช่าง ค่าโน่นนั่นนี่นะครับ ก็เอาไว้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ กำลัง จะอัพตัว Gen สาม ให้เป็น Gen สี่ นะครับ ว่าจะโอเคไหมกับราคานะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ดูมาถึงจนจบนะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับ ในการขับรถนะครับ เดี๋ยวคราวหน้ามีสาระดีๆอะไรเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้ฟังต่อนะครับ วันนี้ก็คงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ สวัสดีครับ